เฮ้ยเกาะกลาง ตำโอ้โห โอ้โห เรียบร้อย เมา ดูยังไงก็เมาออกซ้ายแล้วออกซ้ายแล้วออกซ้ายแล้ว เอ้ยบรรทุกบรรทุกบรรทุกรถบรรทุกรถบรรทุก เอาเอาเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เอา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  เอายังไงพี่มันขวาเกินแล้วพี่
ห่างเลยห่างเลย
เมา ดูยังไงก็เมาออกซ้ายแล้วออกซ้ายแล้วออกซ้ายแล้ว ซ้ายไปแล้วซ้ายไปแล้ว ซ้ายไปแล้วกูไม่กล้าแซงไงอย่างเงี้ยอย่า รถ เอ้ย มอไซค์นะมอไซค์เอ้ยขวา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 เอ้ยขวาอีกขวาอีกอย่า ใจเย็นใจเย็นใจเย็นเนี่ยถ่ายวิดีโออยู่ถ่ายวิดีโออยู่ นี่ตั้งขาตั้งกล้องไว้เนี่ยกล้าแซงใครแซงใครแซงไปเถอะ เอ้ยอย่าขวาอย่า ขวาเยอะไปขวาเยอะไปขวาเยอะไป ขวาเยอะไป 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 โอ้ยบีบไม่ได้ดิ เอ้ยบรรทุกบรรทุกบรรทุกรถบรรทุกรถบรรทุกรถบรรทุก10 ล้อเฮ้ย10 ล้อ10 ล้อ เมาเมาเมาดูแล้วเมายังไงก็เมาเชื่อเถอะ เอ้ย10เอ้ย เอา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 เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เอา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  เอายังไงพี่มันขวาเกินแล้วพี่ เอาเรียบร้อยเรียบร้อยไหมเรียบร้อยเอาเอาเอา เอาเอาเอาแล้วยังไปต่ออีกเอา ไปนะ เฮ้ยเกาะกลาง ตำโอ้โห โอ้โห เรียบร้อย เรียบร้อย โอ้ยพี่เอ้ยพี่เป็นอะไร พี่เป็นอะไรเมาอะดิ